สวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่วัดสระลงเรือค่ะ
ค่ะ
ดูค่ะมีหงส์ใหญ่มากเลยค่ะโอ้ยเหมือนตำนานที่เล่ามาเลย
เรือสุพรรณหงส์
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากเลยค่ะ
ใหญ่มาก ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะ ตัวเนี้ยเราอยู่ใกล้ๆหงส์ยักษ์เนี่ยค่ะใหญ่โตมโหฬารมากเลยค่ะ
เรียกเรือสุพรรณหงส์
ใช่ค่ะ
ไป ตรงนี้มีอะไรลูก
ตรงนี้มี
ในน้ำมีอะไร
ปลาด้วยค่ะ
ปลา
มีปลาตัวเล็กแล้วก็
ปลาเยอะแยะเลย
มีปลาตัวใหญ่ค่ะ แต่ว่าเยอะแยะมาก
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน ขึ้นไปบนนู้นได้ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนนู้นกันเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ยักษ์พระราหูค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูน่ากลัวมากเลยค่ะ เข้าไปในป่า เข้าไป บริเวณนี้ค่ะ วัด
เราเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นบนเรือ สุพรรณหงส์กัน
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่เรือ
นี่ตรงข้างๆนี้มีอะไรด้วยอ่ะ
ตรงนี้มีวัวเลี้ยง
ขึ้นทางซ้าย เราจะขึ้นไปข้างบนเนาะ
หงส์ยักษ์ ตรงนี้คือหงส์ยักษ์
อุ๊ย จิ๋วหลิวตอนนี้เราก็อยู่บนเรือยัง
ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือหงส์แล้วนะคะ ดู ตรงนู้นเนี่ยค่ะถ้าตกลงมานี่น่ากลัวมากเลยค่ะ
เรือหงส์ใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลยค่ะ
ยาวเนาะยาว
ยาวเลยเนาะ เนี่ยเป็น บริเวณ
ข้างบนเรือสุพรรณหงส์นะคะ
นี่
มีพระด้วย
เมื่อกี้เราไป ไหว้พระตรงนู้นแล้วนะคะ ลงไปดู กันค่ะว่าหนูว่า บริเวณ ข้างๆตรง
เราไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ นี่เรามี
มาเจอรถไอติมพอดีเราก็ซื้อไอติมกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้คือ
จิ๋วหลิวกินไอติมอะไรลูก
ปิกาจ
ปิกาจู
ู
<laughs>
มีบัวรูปปิกาจูด้วย
เออ น่ากิน
นี่
อืม
อ่ะตอนนี้หูปิกาจูขาดไปแล้วค่ะโอ้โห
<chuckles>
กินมาตั้งนาน
อร่อยไหมคะ ไปค่ะ เราก็จะเดินต่อค่ะ มีตู้หยอดเหรียญให้อาหารปลา ต้องรับอาหาร
เจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้ ขอให้สุขกายสบายใจ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา
นี่เลยค่ะ
อายุมั่นขวัญ
อาหาร
อาหารป่า
ยืนเจริญ
ได้เยอะไหม
เยอะมากเลยค่ะ
รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ไปให้อาหารปลากันเจเหลือยน
ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้อาหารป่า
นู่นเอาหมวกมาให้แม่
จะหมดตกน้ำ
โหปลาเยอะมากเลย ให้ทีเยอะๆก็ได้ค่ะ ดูปลาสิเยอะมากเลย
ได้เยอะมากเลยค่ะ มันไม่เห็น โอ้ยน้ำกระเด็นน้ำกระเด็น ทีละน้อยพี่ ตอนนี้สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวไปเที่ยวต่อกันนะคะ เดี๋ยวพอไปเรื่อยๆนะ จะไปถ่ายคลิปอีกค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์อย่าลืม
โอ้ย
subscribe ให้ด้วยนะคะอุ้ยดูปลาสิปลาเต็มเลยค่ะ บ๊ายบายจบคลิปก่อนนะคะ อยากพี่ขึ้นไปตรงเนี้ยขึ้นไปไหว้น่ะ พี่ไปถ่ายคลิปตรงนู้นเป็นยักษ์เกียพี่เข้าปากยักษ์เดินไปดูภาพภาพ แล้วพี่ก็จะไปเดินขึ้นมาพี่ก็จะไปไหว้แล้วพี่ก็จะลงไป พี่ก็จะวนไปกินไอติมแล้วพี่ก็จะมาให้อาหารปลา แล้วพี่อ่ะ
บ๊ายบาย
ไปตัวยากเกินนะเดี๋ยวไปเย้